หมุนปุ่มให้หน้าจอไปที่คำสั่ง System หลังจากนั้นเลือก WIFI Setting เปลี่ยนจาก Off เป็น On แล้วไปที่ WIFI Selection แล้วเลือกชื่อ WIFI ที่เราต้องการครับ หลังจากนั้นใส่ Password เมื่อใส่ Password ครบแล้ว ให้ไปที่ปุ่ม Enter สัญลักษณ์คือลูกศรชี้ลงด้านซ้าย แล้วก็รอครับ